ย ตามมาเลยค่ะตามมาเลยเราจะเข้าไปแบบนี้ค่ะเราจะเข้าไปจะไปเยาวราช ขึ้นรถไฟจะไปเยาวราชเพื่อนๆค่ะ เนี่ยรถไฟมาแล้ว ขึ้นรถไฟขาจักหน่อย บันไดเลื่อนเสียเอาจำไปพ้อกันบนรถไฟเด้อค่ะเด้อซ้ำนี่ละตอนนี้ก็อยู่ถึงรถไฟแล้วค่ะ สิไปพูดจะไปเดินเยาวราช แต่ต้องไปต่ออีกสายใต้ดินก่อนนะคะเอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนจังเว้ากันอีกนะคะบ๊ายบายเจอกันอีกแล้วเสียงแจ้แก้วคือยายหนึ่งมาแล้วพี่น้องจ๋า อันนี้ยายหนึ่งสิมาขึ้นรถไฟอีกเด้อ เสียงแจ้แก้วก็คือยายหนึ่งนี่แหละค่ะบ่มีกดตู้ได้มาแล้วได้มาแล้ว ได้มาแล้วเราก็จะเข้าไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะเข้าไปแบบนี้เข้ามาแบบนี้มาตามมา ตามมาเลยไอ้ดอก มาสถานีรถไฟฟ้าอีกแล้วจ้า ก็เดินมาชิวๆเดินม่วนๆเนาะ เดินชิวๆเดินม่วนๆจะมานั่งรถไฟฟ้าไปเจอกันอีกที่เยาวราชที่นี่สถานีรถไฟฟ้าคูคต ถ้าเราไม่ไปกดตรงนั้นถ้าเราไม่ไปกดตรงนั้นเนี่ยที่เขากดน่ะถ้าเราไม่กดตรงนั้น แต่ต้องไปต่ออีกสายใต้ดินก่อนนะคะเอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนจังเว้ากันอีกนะคะบ๊ายบายเจอกัน แต่ต้องไปต่ออีกสายใต้ดินก่อนนะคะเอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนจังเว้ากันอีกนะคะบ๊ายบายเจอกันที่เยาวราชค่ะ จะไปเยาวราช ขึ้นรถไฟจะไปเยาวราชเพื่อนๆค่ะ เนี่ยรถไฟมาแล้ว ขึ้นรถไฟเนาะ ขึ้นข้างบนเนาะขึ้นข้างบนโน่นทางนี้ ขึ้นข้างบน เอาบันไดเลื่อนเสียพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้บันไดเลื่อนเสียต้องเมื่อยเข้าไป ไปใส่เนาะบ้านนี้ สิไปใส่ ไปใส่สิไปใส่ขึ้นบ่ถือไปก่อนจังบอก แต่ต้องไปต่ออีกสายใต้ดินก่อนนะคะเอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนจังเว้ากันอีกนะคะบ๊ายบายเจอกันจะไปเยาวราช ขึ้นรถไฟจะไปเยาวราชเพื่อนๆค่ะ เนี่ยรถไฟมาแล้ว ขึ้นรถไฟ อีกแล้วเสียงแจ้แก้วคือยายหนึ่งมาแล้วพี่น้องจ๋า อันนี้ยายหนึ่งสิมาขึ้นรถไฟอีกเด้อ เสียงแจ้แก้วก็คือยายหนึ่งนี่แหละค่ะบ่มีเบอร์นี่มาถึงเราก็แตะบัตรตรงนี้ค่ะแตะบัตรตรงนี้เขาก็เปิดให้แล้วเราก็เดินมาค่ะแล้วก็เดินมาผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วก็ขึ้นข้างบนค่ะนี่ขึ้นข้างบนกดตู้ได้มาแล้วได้มาแล้ว ได้มาแล้วเราก็จะเข้าไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะเข้าไปแบบนี้เข้ามาแบบนี้มาตามมา ตามมาเลยที่เยาวราชค่ะ ไอ้ดอก มาสถานีรถไฟฟ้าอีกแล้วจ้า ก็เดินมาชิวๆเดินม่วนๆเนาะ เดินชิวๆเดินม่วนๆจะมานั่งรถไฟฟ้า ไปเจอกันอีกที่เยาวราชที่นี่สถานีรถไฟฟ้าคูคต ถ้าเราไม่ไปกดตรงนั้น ถ้าเราไม่ไปกดตรงนั้นเนี่ยที่เขากดน่ะ ถ้าเราไม่กดตรงนั้นไอ้ดอก มาสถานีรถไฟฟ้าอีกแล้วจ้า ก็เดินมาชิวๆเดินม่วนๆเนาะ เดินชิวๆเดินม่วนๆจะมานั่งรถไฟฟ้าเลย ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลย เราจะเข้าไปแบบนี้ค่ะ เราจะเข้าไปสิไปเยาวราชเมื่อนี้สิไปย่างเยาวราชไปพ้อกันอีกอยู่เยาวราชนะคะไอ้ดอก มาสถานีรถไฟฟ้าอีกแล้วจ้า ก็เดินมาชิวๆเดินม่วนๆเนาะ เดินชิวๆเดินม่วนๆจะมานั่งรถไฟฟ้าเลย ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลย เราจะเข้าไปแบบนี้ค่ะ เราจะเข้าไปกดตู้ได้มาแล้วได้มาแล้ว ได้มาแล้วเราก็จะเข้าไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะเข้าไปแบบนี้เข้ามาแบบนี้มาตามมา ตามมาเลยอีกแล้วเสียงแจ้แก้วคือยายหนึ่งมาแล้วพี่น้องจ๋า อันนี้ยายหนึ่งสิมาขึ้นรถไฟอีกเด้อ เสียงแจ้แก้วก็คือยายหนึ่งนี่แหละค่ะบ่มีไผดอก มาสถานีรถไฟฟ้าอีกแล้วจ้า ก็เดินมาชิวๆเดินม่วนๆเนาะ เดินชิวๆเดินม่วนๆจะมานั่งรถไฟฟ้าไผดอก มาสถานีรถไฟฟ้าอีกแล้วจ้า ก็เดินมาชิวๆเดินม่วนๆเนาะ เดินชิวๆเดินม่วนๆจะมานั่งรถไฟฟ้า สิไปเยาวราชเมื่อนี้สิไปย่างเยาวราชไปพ้อกันอีกอยู่เยาวราชนะคะอีกแล้วเสียงแจ้แก้วคือยายหนึ่งมาแล้วพี่น้องจ๋า อันนี้ยายหนึ่งสิมาขึ้นรถไฟอีกเด้อ เสียงแจ้แก้วก็คือยายหนึ่งนี่แหละค่ะบ่มีพี่เยาวราชค่ะ จะไปเยาวราช ขึ้นรถไฟจะไปเยาวราชเพื่อนๆค่ะ เนี่ยรถไฟมาแล้ว ขึ้นรถไฟเนาะ ขึ้นข้างบนเนาะขึ้นข้างบนโน่นค่ะนี้ ขึ้นข้างบน เอาบันไดเลื่อนเสียพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้บันไดเลื่อนเสีย ต้องเมื่อยคือนี่มาถึงแล้วก็แตะบัตรตรงนี้ค่ะ แตะบัตรตรงนี้เขาก็เปิดให้แล้วเราก็เดินมาค่ะ แล้วก็เดินมาผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้วก็ขึ้นข้างบนค่ะนี่ขึ้นข้างบนอีกแล้วเสียงแจ้แก้วคือยายหนึ่งมาแล้วพี่น้องจ๋า อันนี้ยายหนึ่งสิมาขึ้นรถไฟอีกเด้อ เสียงแจ้แก้วก็คือยายหนึ่งนี่แหละค่ะบ่มีไปเจอกันอีกที่เยาวราชที่นี่สถานีรถไฟฟ้าคูคต ถ้าเราไม่ไปกดตรงนั้น ถ้าเราไม่ไปกดตรงนั้นเนี่ยที่เขากดน่ะ ถ้าเราไม่กดตรงนั้น สิไปเยาวราชเมื่อนี้สิไปย่างเยาวราชไปพ้อกันอีกอยู่เยาวราชนะคะหาจักหน่อย บันไดเลื่อนเสียเอาจำไปพ้อกันบนรถไฟเด้อค่ะเด้อซ้ำนี่ละตอนนี้ก็อยู่ถึงรถไฟแล้วค่ะ สิไปบุจะไปเดินเยาวราชเอ้ย ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลย เราจะเข้าไปแบบนี้ค่ะ เราจะเข้าไปเลย ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลย เราจะเข้าไปแบบนี้ค่ะ เราจะเข้าไปหาจักหน่อย บันไดเลื่อนเสีย เอาจังไปพ้อกันบนรถไฟเด้อค่ะเด้อ ส่ำนี่ละ ตอนนี้ก็อยู่เทิงรถไฟแล้วค่ะ สิไปพุ้น จะไปเดินเยาวราช แต่ต้องไปต่ออีกสายใต้ดินก่อนนะคะ เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อน จังเว้ากันอีกนะคะ บ๊ายบาย เจอกันเนาะ ขึ้นข้างบนเนาะ ขึ้นข้างบนโน่นทางนี้ ขึ้นข้างบน เอาบันไดเลื่อนเสียพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บันไดเลื่อนเสีย ต้องเมื่อยค่ะ สิไปเยาวราช มื้อนี้สิไปย่างเยาวราช ไปพ้อกันอีกอยู่เยาวราชนะคะ กดตู้ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว เราก็จะเข้าไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะเข้าไปแบบนี้ เข้ามาแบบนี้ มา ตามมา ตามมาเลย ที่เยาวราชค่ะ กดตู้ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว เราก็จะเข้าไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะเข้าไปแบบนี้ เข้ามาแบบนี้ มา ตามมา ตามมาเลย อีกแล้ว เสียงแจ้วๆ คือยายหนึ่งมาแล้ว พี่น้องจ๋า อันนี้ยายหนึ่งสิมาขึ้นรถไฟอีกเด้อ เสียงแจ้วๆ ก็คือยายหนึ่งนี่แหละค่ะ บ่มี ไปเจอกันอีกที่เยาวราช ที่นี่สถานีรถไฟฟ้าคูคต ถ้าเราไม่ไปกดตรงนั้น ถ้าเราไม่ไปกดตรงนั้น เนี่ยที่เขากดน่ะ ถ้าเราไม่กดตรงนั้นที่เยาวราชค่ะ กดตู้ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว เราก็จะเข้าไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะเข้าไปแบบนี้ เข้ามาแบบนี้ มา ตามมา ตามมาเลย ไอ้ดอก มาสถานีรถไฟฟ้าอีกแล้วจ้า ก็เดินมาชิวๆ เดินม่วนๆ เนาะ เดินชิวๆ เดินม่วนๆ จะมานั่งรถไฟฟ้า จะไปเยาวราช ขึ้นรถไฟจะไปเยาวราชเพื่อนๆ ค่ะ เนี่ยรถไฟมาแล้ว ขึ้นรถไฟ แต่ต้องไปต่ออีกสายใต้ดินก่อนนะคะ เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อน จังเว้ากันอีกนะคะ บ๊ายบาย เจอกันค่ะ คนที่ซื้อเป็นก็จะมากดตรงนี้ กดตรงนี้ กดตรงนี้ ถ้าคนไม่เป็นก็ไปซื้อที่เจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะเด้อ นี่ได้มาแล้ว ที่ขายดอก มาสถานีรถไฟฟ้าอีกแล้วจ้า ก็เดินมาชิวๆ เดินม่วนๆ เนาะ เดินชิวๆ เดินม่วนๆ จะมานั่งรถไฟฟ้า หาจักหน่อย บันไดเลื่อนเสีย เอาจังไปพ้อกันบนรถไฟเด้อค่ะเด้อ ส่ำนี่ละ ตอนนี้ก็อยู่เทิงรถไฟแล้วค่ะ สิไปพุ้น จะไปเดินเยาวราช หาจักหน่อย บันไดเลื่อนเสีย เอาจังไปพ้อกันบนรถไฟเด้อค่ะเด้อ ส่ำนี่ละ ตอนนี้ก็อยู่เทิงรถไฟแล้วค่ะ สิไปพุ้น จะไปเดินเยาวราช คนที่ซื้อเป็นก็จะมากดตรงนี้ กดตรงนี้ กดตรงนี้ ถ้าคนไม่เป็นก็ไปซื้อที่เจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะเด้อ นี่ได้มาแล้ว ที่ขาจักหน่อย บันไดเลื่อนเสีย เอาจังไปพ้อกันบนรถไฟเด้อค่ะเด้อ ส่ำนี่ละ ตอนนี้ก็อยู่เทิงรถไฟแล้วค่ะ สิไปพุ้น จะไปเดินเยาวราช กดตู้ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ได้มาแล้วเราก็จะเข้าไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะเข้าไปแบบนี้เข้ามาแบบนี้มาตามมา ตามมาเลยแบบนี้มาถึงเราก็แตะบัตรตรงนี้ค่ะแตะบัตรตรงนี้เขาก็เปิดให้เราเราก็เดินมาค่ะแล้วก็เดินมาผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้วก็ขึ้นข้างบนค่ะนี่ขึ้นข้างบนเลย ตามมาเลยค่ะตามมาเลยเราจะเข้าไปแบบนี้ค่ะเราจะเข้าไป แต่ต้องไปต่ออีกสายใต้ดินก่อนนะคะเอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนจังเว้ากันอีกนะคะบ๊ายบายเจอกันที่เยาวราชค่ะ สิไปเยาวราชเมื่อนี้สิไปย่างเยาวราชไปพ้อกันอีกอยู่เยาวราชนะคะ สิไปเยาวราชเมื่อนี้สิไปย่างเยาวราชไปพ้อกันอีกอยู่เยาวราชนะคะที่เยาวราชค่ะ ที่เยาวราชค่ะ ขึ้นข้างบนโน่นขึ้นข้างบนโน่นทางนี้ ขึ้นข้างบน เอาบันไดเลื่อนเสียพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้บันไดเลื่อนเสียต้องเมื่อยค่ะจะไปเยาวราช ขึ้นรถไฟจะไปเยาวราชเพื่อนๆค่ะ เนี่ยรถไฟมาแล้ว ขึ้นรถไฟขายดอก มาสถานี